ควีนมากแม่ ซุปตาร์เมืองไทย อั้มพัชราภา ฟาดลุคใหม่เฟี้ยวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์เมืองไทย ที่ไม่ว่าจะฟาดลุคไหนก็สร้างความฮือฮาอยู่ตลอดจ้ะสำหรับอั้มพัชราภา ที่ไม่ว่าจะมาลุคไหน ลุคนั้นต้องเป็นกระแสและมีคน cover ตามเป็นประจำ ล่าสุดมาอีกเซตแล้วค่ะ เรียกว่าเป็น number one ของวงการ จะให้มาลุคธรรมดามันก็คงไม่ใช่ โดยสาวอั้มฟาดลุคผมหยิกยาวสุดเฟี้ยว บวกความเท่ผสมความเซ็กซี่นิดๆ บอกเลยนะคะว่าลงตัวสุดๆแบบไม่มีที่ติเลย ส่วนเรื่อง inner การโพสท่าไม่ต้องพูดถึง แม่จัดหนักจัดเต็ม สวมวิญญาณนางแบบมาสุดๆ inner แรงทั้งหน้าตาอารมณ์และท่าโพสไม่เสียชื่อเจ้าแม่วงการบันเทิงจริงๆค่ะ ซึ่งลุคนี้ถูกอกถูกใจแฟนคลับหนักมากๆ เข้ามากดยอดไลค์แบบรัวๆ พร้อมชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ชอบลุคนี้ของแม่มาก